โอ้เจอรถไฟด้วยกันเนี่ย
สถานีต่อไป สถานีไฟฉาย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ต่อไปเป็นสถานีไฟฉายนะครับ
Next station ไฟฉาย Train doors open on the left.
นี่ก็เป็นคลองครับโอ้น้ำเกือบเต็มคลองครับอันนี้ก็โฮมโปรครับ อันนี้อะไร สีสวัสดิ์เงินติดล้ออะไรนะนิปปอนเพนท์ นะครับเป็นตึกรามบ้านช่องนะครับ ของคนฝั่งนี้นะครับ โอ้ไกลๆนั้นเห็นตึกมหานครด้วยนะครับ ราชพฤกษ์ไตเทียมฟอกไตราคา 1,500 บาท สุภาลัยอ๋อโฆษณานะครับ ชื่อถึงไฟฉายแล้วครับ
สถานีไฟฉาย ไฟฉาย โปรดใช้ความระมัดระวัง Please mind the gap between train and platform.
อันนี้มาถ่ายฝั่งซ้ายของรถไฟนะครับก็ไม่มีคนขึ้นครับ ครับก็ประตูจะปิดทางด้านซ้ายนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปสู่บางขุนนนท์นะครับ ครับก็เข้าสู่แสงสว่าง ก็ได้เห็นวิวกัน
สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ก็จะ โค้งๆหน่อยนะครับ
Next station บางขุนนนท์ Train doors open on the left.
ธนบุรีแคนวาส ตรงนี้เห็นแต่ตึกชั้น 4 นะครับ สถานีตำรวจนครบาล Bangkok น้อยนะครับ ตึก 2-3 ชั้น นี่ก็จะเห็นตึกมหานครอยู่เรื่อยๆนะครับ
สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station Please platform.
นี้ก็มีคนเข้ามา2คนนะครับที่สถานีนี้ ขอเห็นวิวหน่อยนะครับ ครับ